สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม พระเนื้อชิน และพระเนื้อตะกั่ว เป็นพระเครื่องที่นิยมในสมัยก่อน นิยมนำทั้งตะกั่วและชิน นำมาผสมกับแร่เช่นแร่ดีบุก และแร่ตะกั่ว จะมีทั้งชินเงิน เป็นพระที่มีส่วนผสมของดีบุกมากกว่าตะกั่ว ส่วนใหญ่จะมีสีเงินยวง ส่วนพระชินสนิมแดง เป็นพระที่มีส่วนผสมของตะกั่วมาก พระจะมีลักษณะคล้ายชินเงิน แต่มีสนิมไขตามซอกพระ ส่วนมากจะเป็นพระเช่นพระมเหศวร พระสุพรรณหลังผาน และพระลีลากำแพง ส่วนพระเนื้อสนิมแดงตะกั่ว เป็นประเภทที่มีเนื้อชินผสมมากที่สุด เมื่ออยู่ในกุนานๆ จึงมีสีออกแดง หรือเรียกว่าสนิมตะกั่ว เช่นพวกพระร่วงรางปืน พระร่วงลายผ้า พระท่ากระดาน ส่วนพระเนื้อชินตะกั่ว ส่วนมากพุทธคุณจะเด่นด้านส่งเสริมในความกล้าหาญ แกล้วกล้า จึงเป็นพระที่เหมาะสำหรับนักรบหรือนักเลงในสมัยเก่า เมื่อบูชาติดตัวจะเป็นมหาอุด คงกระพันชาตรี และแคล้วคลาดจากอันตราย แต่อย่างใด คุณลักษณะเนื้อชินจะมีความหนึบนุ่ม ความเย็นอยู่ จึงส่งพุทธคุณด้านเมตตามหานิยมด้วย ส่วนกรรมวิธีการสร้างพระเนื้อชินตะกั่วนั้น จะมีการหลอมรวมแร่ดีบุก และตะกั่วเข้าด้วยกัน ข้อสำคัญของการสร้างพระเนื้อชิน คือการแกะแม่พิมพ์ของพระให้งดงาม ส่วนใหญ่จะเป็นศิลปะสกุลช่างต่างๆ เช่นช่างหลวง ถือเป็นการสร้างพระที่ไม่ยุ่งยากนัก แต่สมัยโบราณ ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยความพร้อมอยู่ไม่น้อย เพราะต้องหาวัตถุดิบ ส่วนมากจะสร้างกันใน ผู้มีตำแหน่งในวัง หรือผู้อยู่ในระดับสูง ระดับสั่งการ จัดสร้างให้ขุนศึกขุนนาง หรือทหาร เพื่อไว้ป้องกันตัว ในพระเนื้อชินตะกั่วนั้น อาจมีผสมโลหะเช่นดีบุก สังกะสี เหล็ก พลวง ปรอท และเงินเข้าไปด้วย ตามสูตรของแต่ละเกจิอาจารย์ ซึ่งมวลสารแต่ละชนิดจะมีพุทธคุณที่แตกต่างกันเข้าไป นำมาผสมหลอมรวม เป็นเนื้อเดียวกัน วันนี้ก็พามาชมพระเนื้อชินตะกั่ว เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ